โอเคค่ะ นักเรียนชั้นป .4 นะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนเรื่องทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ จะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้าที่ 54 ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 54 นะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เกี่ยวกับทศนิยมนะคะ ที่จะเป็นทศนิยมไม่เกิน 3 ตำแหน่งนะคะวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อของ ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยค่ะ ก็จะเจอนะคะในทศนิยมนะคะ เวลานักเรียนไปชั่งน้ำหนักนักเรียนก็จะเห็นว่า น้ำหนักของนักเรียนนั้นก็จะมีจำนวนนับอยู่ด้านหน้าสมมติว่า 20 20แล้วก็มีต่อข้างหลังแต่ก่อนที่จะมีต่อข้างหลังมันจะมีจุดอยู่ถูกไหมคะ มีจุดอยู่แบบนี้สมมติว่า 20 จุดแล้วก็มีเลข 5 แบบนี้ แสดงว่าน้ำหนักของนักเรียนนั้นตอนนี้ก็คือ 20 กิโลกรัมกับอีกจุด เท่าไหร่จุดเท่าไหร่จุดข้างหลังตรงนี้ก็คือขีดนะคะนักเรียนที่เป็นขีดเป็นกรัมนะคะทีนี้เวลาเราอ่านเนี่ยเราก็จะอ่านเป็น 20.5 กิโลกรัมแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือในชีวิตประจำวันที่นักเรียนเจอใน การชั่งน้ำหนักของนักเรียนหรือว่าการวัดส่วนสูงก็ได้นะคะหรือเวลาถ้านักเรียนไปร้านค้านะคะนักเรียนก็จะเห็นขวด น้ำดื่มอะไรต่างๆที่จะมี ปริมาตรมันอยู่นะคะตรงนี้นะคะหรือว่าถ้านักเรียนไปเติมน้ำมันนะคะเวลาถ้านักเรียนเติมน้ำมันนักเรียนก็จะสังเกตจากตรงไหน หน้าปัดของตู้ หัวจ่ายน้ำมันใช่ไหมคะที่จะมีจำนวนเงินนะคะเติมไปเท่าไหร่บาทนะคะแล้วได้น้ำมันกี่ลิตรนะคะแล้วก็ลิตรราคาเท่าไหร่นะคะแบบนี้นะคะ ทีนี้ไอ้จุดๆตรงที่ครูบอกเนี่ยเราเรียกว่าจุดทศนิยมนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเวลา เราอ่านนะคะทศนิยมเราจะอ่านแบบเรียงตัวก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างหลังจุดเนี่ยเราจะอ่านเป็นตัวเลขโดดๆไปเลยนะคะจุด 2 3 จุด 4 8อะไรแบบนี้ค่ะเราจะไม่อ่านจุด23หรือจุด48นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาดูกันในหัวข้อทศนิยม1ตำแหน่งก่อนนะคะ ในทศนิยม1ตำแหน่งในที่นี้เนี่ยที่มาของเขานะคะจะมาจากเศษส่วนก็ได้นะคะ ในการมาจากเศษส่วนนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยในรูปภาพแรกเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าเขาแบ่งรูปออกเป็น10ส่วนเท่าๆกันนะคะแล้วเขาก็ระบายสีไปเพียงแค่1ส่วนนะคะเวลาเขียนนะคะเป็นเศษส่วนก็สามารถเขียนได้เป็นเศษ1ส่วน10นะคะหรือเวลาเขียนเป็นทศนิยมก็จะเขียนเป็น 0.1 แบบนี้นะคะ อ่านก็อ่านว่าเป็น 0.1 นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปที่ 2 แบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันนะคะเราก็ระบายสีไปอยู่ 2 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ2ส่วน10นะคะถ้าเป็นทศนิยมก็คือ 0.2 นะคะเวลาอ่านก็อ่านเป็น 0.2 แบบนี้นะคะ ต่อไปภาพถัดไปนะคะก็แบ่งออกเป็น 10 ส่วนนะคะระบายสีไปอยู่ 3 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนก็คือเศษ3ส่วน10นะคะทศนิยมนะคะก็เป็น 0.3 นะคะตัวหนังสือตัวเขียนเนี่ยก็คือเขียนไปเลยค่ะ 0.3 แบบนี้นะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายนะคะตรงนี้ก็แบ่งออกเป็น 10 ส่วนนะคะแล้วก็ระบายสีไปอยู่ที่ 9 ส่วนนะคะ9 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ9ส่วน10นะคะทศนิยมก็คือ 0.9 แบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะตอนนี้นักเรียนคะถ้านักเรียนสังเกตได้ทศนิยม 1 ตำแหน่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถ้าเขียนเป็นเศษส่วน ถ้าเขียนเป็นเศษส่วนนะคะก็จะต้องมีตัวส่วนเป็น 10 ถูกไหมคะเนี่ย 0.2 ตัวส่วนของเขาก็เป็นส่วนด้วย 10 นะคะตัวเศษก็เป็นไปตามตัวเลขที่อยู่หลังจุดนะคะข้างหลังจุดเป็นเลข 2 ตัวเศษก็เป็นเลข 2 แบบนี้นะคะข้างหลังจุดเป็นเลข 3 ตัวเศษก็เป็นเลข 3 แต่ตัวส่วนจะเป็น 10 เสมอนะคะอันนี้คือทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะนักเรียน ทีนี้นะคะนักเรียนมาดูตรงนี้ค่ะ เขียนทศนิยมแสดงเศษส่วนที่ระบายสี ตรงนี้ในข้อที่ 1 ลองนับดูซิว่าเขาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 แบ่งออกเป็น 10 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนนี้ลองนับดูก่อนว่าเขาระบายสีไปกี่ส่วนก็ 1 2 3 4 5 6 7ระบายสีไป 7 ส่วน ดังนั้นถ้านักเรียนเขียนเป็นเศษส่วนเขียนเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ นักเรียนก็สามารถเขียนได้เป็นเศษ7ส่วน10ถูกไหมคะ แต่ถ้าเขียนเป็นทศนิยมนะคะ เขียนเป็นทศนิยมก็คือ 0.7 โอเคไหมคะ นะคะ เวลาเป็นตัวหนังสือตัวเขียนนะคะก็คือ 0.7 นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 แบ่งออกเป็นกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แบ่งออกเป็น 10 ส่วน ระบายสีกี่ส่วน 1 2 3 4 5 6 6 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนก่อนก็คือเศษ6ส่วน10นะคะ เขียนเป็นทศนิยมก็คือ0 จุดอะไรคะ 0.6 โอเคไหมคะ ตัวเขียนก็คือ 0 จุด 6โอเคนะคะแบบนี้เนาะ ต่อไประบายสีแสดงทศนิยมตอนนี้นะคะข้อแรกเลยก็คือ 0.8 แสดงว่าต้องระบายสีไปกี่ส่วนคะจาก10ส่วน8ส่วนใช่ไหมคะก็คือตรงรูปภาพที่คุณครูระบายตรงนี้นะคะอันนี้คือ 0.8 0.4 ก็คือตรงนี้นะคะก็คือระบายไป4ส่วนจาก10ส่วนแบบนี้โอเคนะคะ ต่อไปเขียนในรูปทศนิยมเศษ5ส่วน10ก็คือ0 จุดอะไรคะ 0.5 เนาะเศษ8ส่วน10ก็คือ 0.8 โอเคนะคะ ทีนี้นะคะจากที่ เราเขียนทศนิยมมาแบบนี้นะคะนักเรียนดูก่อนถ้าสมมติว่า เขาระบายแบบนี้มาเต็มเลยนะคะมา10ส่วนเลยนะคะนักเรียนก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษ10ส่วน10นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ถ้าจะเขียนเป็นทศนิยมถ้าจะเขียนเป็นทศนิยมตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่มองว่ามันคือการแบ่งเป็น10ส่วนเรามองเป็นรูปใหญ่เลยก็คือมันคือ1รูปถูกไหมคะเนี่ยถ้าเราไม่ได้มองอีเส้นแบ่ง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 อะไรพวกนี้แสดงว่ามันคือรูปสี่เหลี่ยม ที่ระบายสีเต็มรูป1รูปถูกไหมคะดังนั้นตอนนี้เนี่ย เวลาเราเขียนนะคะเราก็อาจจะเขียนได้เป็น1นะคะหรืออาจจะเขียนเป็นทศนิยม1ตำแหน่งก็ได้ก็คือ 1.0 แบบนี้นะคะ อันนี้ถ้าเป็นตัวเขียนก็คือ 1.0 ค่ะอาจจะเขียนได้2แบบนะคะแบบที่1ก็คือไม่มีทศนิยมแบบที่2ก็คือมีทศนิยมแต่ตัวเลขที่อยู่หลังจุดจะเป็นเลข0ก็คือ 1.0 นั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าเป็นข้อ ถ้าเป็นรูปภาพนี้นะคะระบายเต็มไป1ภาพใช่ไหมคะแล้วก็อีกภาพหนึ่งระบายไปแค่1ส่วนจากทั้งหมด10ส่วน เวลาเราเขียนออกมาเป็นเศษส่วนจำนวนคละในที่นี้ก็คือ1ก็คือ1มาจากตรงไหนก็คือมาจาก1รูปตรงนี้นะคะเศษส่วนมาจากตรงไหนก็มาจาก ไอ้ที่เขาระบายสีไปแค่1ส่วนตรงนี้ นะดังนั้นถ้าเขียนเป็นทศนิยมก็คือเขียนได้เป็น 1.1 1 ข้างหน้าก็คือมาจากเลข1ตรงนี้ค่ะจำนวนนับข้างหน้านะคะ1ตัวที่2นะคะมาจากเศษส่วนตรงนี้นะคะ ตัวเขียนก็เป็น 1.1 แบบนี้นะคะ ส่วนในภาพถัดมาระบายสีเต็มรูป 1 รูปนะคะ แล้วอีกรูปนึงระบายไปกี่ส่วนก็นับ 1 2 3 4 5 6 โอเคไหมคะ 6 ส่วนแบบนี้นะคะเราก็จะเขียนออกเป็นเศษส่วนได้ก็คือ1เศษ6ส่วน10นะคะ ทศนิยมก็คือ 1.6 นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะตัวเลขที่อยู่หลังจุดเนี่ยจะมีเลขโดดเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะจะไม่มีตัวเลขไหนมาต่อเลข 6 แล้วไม่มีเลขไหนมาต่อเลข 1 ตัวข้างหลังแล้วนะคะเราถึงได้เรียกว่าตรงนี้คือทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะและทศนิยม 1 ตำแหน่งมาจากเศษส่วนที่มีตัวส่วนเป็น 10 นะคะ โอเคนะคะตัวนี้เขียนทศนิยมแสดง ส่วนที่ระบายสีนะคะมีระบายสีเต็มไป 1 รูปก็คือ 1 ใช่ไหมคะเสร็จแล้วไม่เต็มอีก 1 รูประบายไปแค่ 2 ส่วนเวลาเขียนเป็น เศษส่วนก็คือเศษ2ส่วน10เห็นไหมคะถ้าจะมาเขียนเป็นทศนิยมก็คือ 1.2 โอเคไหมคะ ตัวหนังสือก็เขียนโอ้ยไม่ใช่ 1.2 แบบนี้นะคะ ต่อไประบายสีแสดง ทศนิยมตามที่เขากำหนดมา 2.8 ก็คือระบายเต็มรูปอยู่ 2 รูปนะคะและอีกรูปหนึ่งก็แบ่งออกเป็น 10 ส่วนแต่ระบายแค่ 8 ส่วนก่อน 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 8 แบบนี้นะคะข้อที่2นะคะก็ระบายสีเต็มรูปอยู่ 3 รูป1 2 3 และ อีกรูปหนึ่งระบายไปแค่ 5 ส่วนจาก 10 ส่วนนะคะ1 1 2 3 4 แล้วก็ 5 แบบนี้นะคะ เติมคำตอบนะคะอย่างข้อที่1นะคะเป็นเศษส่วนมานะคะจำนวนคละก็ใช้วิธีการ หารใช่ไหมคะจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้ก็มาดูคำตอบเลยจำนวนคละในข้อที่1ก็คือ2เศษ4ส่วน10นะคะทศนิยมก็คือ 2.4 นะตัวหนังสือก็คือ 2.4 แบบนี้นะคะ ต่อไปจำนวนคละ ของเศษ203ส่วน10ก็คือ20เศษ3ส่วน10นะคะทศนิยมก็คือ 20.3 นะคะตัวหนังสือก็คือ 20.3 ต่อไปข้อที่3ค่ะเศษ489ส่วน10จำนวนคละก็จะได้เป็นเศษ4โทษทีค่ะ48เศษ9ส่วน10นะคะทศนิยมก็คือ 48.9 นะคะตัวหนังสือก็คือ 48.9 นั่นเองนะคะแล้วก็ข้อที่4นะคะข้อที่4จำนวนคละก็คือ 1018 เศษ ส่วนด้วย10นะคะจำนวนคละก็คือ101นะคะเศษ8ส่วน10แล้วก็ทศนิยมก็คือ 101.8 นะคะตัวหนังสือก็ 101.8 ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ทศนิยม1ตำแหน่งนะคะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องกลับไปทำก็คือแบบฝึกหัดที่ 7.2 ถึง 7.3 นะคะโอเคค่ะเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้สวัสดีค่ะ